แพงแท้นี่เออ
จ้ะ
เออ
<laughs>
ตัวละหกสิบเด้อ
ห่วยกันยังว่าคือเป็นตะแพงแท้ดอก
เออ แกงเอารถมันงาม
เออเลยให้กูเรียบร้อยเลยบ่นี่ นี่ก็สูตรเนาะสู
เดี๋ยวนะตัวงามๆ
เอา เอาใส่ตัวละสองตัวนะต่างหากอันนี้ใหญ่นะ
สิมื้อเอิบนึ่งนี่
อันนี้
บ่คือสิเอาปลาข้อบ่ ไปนึ่งวะกิโลเท่าไหร่อันนี้
สิบเลย
บ่
เจ้าก็ใส่กันกับปลาบูเลยยาย
โอ้ปลาบูปลาเหล็กปลาข้อ
นี่เนาะโอ้
อือใส่กันกับปลาบูเลยเลย
กิโลเท่าไหร่วะอันนี้
หกสิบ
หกสิบซ้ำกันกับตัวนี้
โอ้
ใส่กันเลยเลย
ปลาตองปลามึงนะ ก็คือกันเนาะ ตัวเดียวไหนมึงมึงเอาเสื้อถุงเหรอ เอาเสื้อถุงสั่งเลยบ่ เออกูเอาอันนี้มาอยู่
อันนี้
ปลาข้อหาใส่แล้วแม่ยายเป็นตะ
เจียวปลาน้อยบ่เอา
ปลาน้อยก็เอา
มันเสียสั่งอย่างเดียวง่ายดอก
หมานคักพี่น้อง
คือมีแต่ปลาสูตรใช่ปะ
โอ้ย ปลาอย่างแล้วมันได้
หมานคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มันได้หลายไปด้วยมันมันกว่าสองโลกเลยครับ
โอ้ยพวกเอาเบิดโลด
เออ
สองโมงหกครึ่งเฮ้ย
แต่ตัวใหญ่เนาะ
อืม โอ้ยพวกมันนั่นมาเด้
หอยเชอรี่ก็ได้หลายมื้อนี้
เก็บมาซื่อๆถึงมองไว้ ขังไว้เพื่อยายนะมามื้ออื่น
เบิ่งเราได้เป็นศอกเมื่อวาน
โอ้ยเนาะ
หอยเชอรี่ นี่ปลาสูตัวนั้นคืองามอยู่บ่รู้บ่ออก มีแต่ตัวงามๆพี่น้องมื้อนี้พุ่นน่ะ เอ้ยปลาปลาอะไรไก่ใหญ่ ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้ เป็นกำลังแรงใจให้คลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ พี่น้องเอ้ยผลได้หลายคือเก่าจ้า หามอง หมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง อือปลาอะไรไก่แม่นี่ ก็จะเซ็ต แม่พุ่นน่ะปลาอะไรไก่ใหญ่พี่น้องหมานคือเก่าจ้ะพี่น้องนี่ดิใส่มองคือเก่าค่ะ อ่าปลา ตามทงตามท่าวิธี ชาวไร่ชาวนาเฮานี่แหละเนาะพี่น้องพุ่นน่ะ แต่ตัวใหญ่ๆจ้ามื้อนี้ งามขนาดปลาไหลไก่มื้อนี้พุ่นน่ะ มานๆจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ ใครอยากได้มาเด้อ มันคือเก่าจ้าพี่น้อง ปลาไหลไก่ตัวใหญ่คักพุ่นน่ะแม่แม่นมันไข่